สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 หรือวันสุดท้ายของการเข้าร่วมงาน มหกรรมลูกค้านานาชาติของแบรนด์ XCMG กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะซอเกตและทีมงานของเราได้มีโอกาสเข้าชมโรงงานผลิตเครื่องจักรของเขานะคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าใหญ่โตแล้วก็ล้ำสมัยไฮเทคโนโลยีมากๆเลยค่ะ ลองดูสิคะทุกคน ว้าวมากๆเลยค่ะทุกคน การได้เข้าชมโรงงานผลิตเครื่องจักรของแบรนด์ XCMG ในครั้งนี้นะคะ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ เขามีสินค้าหลากหลายประเภทมากๆนะคะ และยังแอบมีกิจกรรมสนุกๆ น่ารักเพลินๆ ให้เราได้เข้าร่วมชมร่วมเล่นกันด้วยนะคะทุกคนใช่ค่ะ และนอกจากได้เดินชมโรงงานผลิตเครื่องจักรของเขาแล้วนะคะ เขายังมีการสาธิตผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆที่ล้ำสมัยของเขาให้ชมกันอีกด้วยค่ะ และนี่ทุกคนไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ นี่มันอาณาจักร Boom-Lift และ X-Lift ชัดๆเลยค่ะ ทั้งใหญ่แล้วก็เยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ไม่พลาดนะคะที่ซอเกตของเราจะได้เข้าร่วม test สินค้าในวันนี้ด้วยค่ะ ซอได้ทดลองขับและใช้งานนะคะ เรียนรู้การใช้งาน Boom-Lift นะคะ ทุกคนทราบหรือยังว่า Boom-Lift เนี่ยเรามีจำหน่ายด้วยนะ ใครอยากชมสินค้าจริงหน้าร้านที่เมืองไทยของเรานะคะ เข้ามาที่นครปฐมโฟล์คลิฟต์ได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือ X-Lift นะคะ มีที่หน้าร้านเช่นกันค่ะ เข้ามาชมสินค้าและทดลองสินค้าจริงได้ที่นครปฐมโฟล์คลิฟต์เท่านั้นค่ะทุกคน เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ XCMG นะคะ และการเข้าชมงานที่จีนของซอเราในครั้งนี้นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะลูกค้าทุกคนมีสินค้าใหม่เข้ามาแน่นอน ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 หรือวันสุดท้ายของการเข้าร่วมงาน มหกรรมลูกค้านานาชาติของแบรนด์ XCMG กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะซอเกตและทีมงานของเราได้มีโอกาสเข้าชมโรงงานผลิตเครื่องจักรของเขานะคะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าใหญ่โตแล้วก็ล้ำสมัยไฮเทคโนโลยีมากๆเลยค่ะ ลองดูสิคะทุกคน ว้าวมากๆเลยค่ะทุกคน การได้เข้าชมโรงงานผลิตเครื่องจักรของแบรนด์ XCMG ในครั้งนี้นะคะ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ เขามีสินค้าหลากหลายประเภทมากๆนะคะ และยังแอบมีกิจกรรมสนุกๆ น่ารักเพลินๆ ให้เราได้เข้าร่วมชมร่วมเล่นกันด้วยนะคะทุกคนใช่ค่ะ และนอกจากได้เดินชมโรงงานผลิตเครื่องจักรของเขาแล้วนะคะ เขายังมีการสาธิตผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆที่ล้ำสมัยของเขาให้ชมกันอีกด้วยค่ะ และนี่ทุกคนไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ นี่มันอาณาจักร Boom-Lift และ X-Lift ชัดๆเลยค่ะ ทั้งใหญ่แล้วก็เยอะขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ไม่พลาดนะคะที่ซอเกตของเราจะได้เข้าร่วม test สินค้าในวันนี้ด้วยค่ะ ซอได้ทดลองขับและใช้งานนะคะ เรียนรู้การใช้งาน Boom-Lift นะคะ ทุกคนทราบหรือยังว่า Boom-Lift เนี่ยเรามีจำหน่ายด้วยนะ ใครอยากชมสินค้าจริงหน้าร้านที่เมืองไทยของเรานะคะ เข้ามาที่นครปฐมโฟล์คลิฟต์ได้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือ X-Lift นะคะ มีที่หน้าร้านเช่นกันค่ะ เข้ามาชมสินค้าและทดลองสินค้าจริงได้ที่นครปฐมโฟล์คลิฟต์เท่านั้นค่ะทุกคน เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ XCMG นะคะ และการเข้าชมงานที่จีนของซอเราในครั้งนี้นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะลูกค้าทุกคนมีสินค้าใหม่เข้ามาแน่นอน ติดตามด้วยนะคะ